ขอบคุณท่านประธานครับ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์วรบที่ ได้กรุณาตอบ ก็ขอบคุณนะฮะที่รับที่จะไปเพิ่มเติมในเรื่องที่ผมได้อภิปรายไป อย่างไรก็แล้วแต่ผมได้อภิปรายตอนหนึ่งพูดถึงรัฐธรรมนูญ นี้เมื่อมาเปิดดูรัฐธรรมนูญที่เป็นตัวลายลักษณ์อักษรอย่างจริงแล้ว เขียนไว้ดังนี้ครับบุคคลมาตรา 50 บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ อนุ 4 ขอไปอนุ 5 รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ ตอนแรกผมจำผิดไปนะผมนึกว่าชายไทยมีหน้าที่ต้องเกณฑ์ทหาร ใช้เพียงคำว่าบุคคลมีหน้าที่รับราชการทหาร ขีดเส้นใต้คำว่าตามที่กฎหมายบัญญัติ ก็แสดงว่ารัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกว่า พอเป็นคนไทยแล้วก็เป็นผู้ชายแล้วก็ ท่านจะต้องไปเกณฑ์ทหาร แสดงว่า มันเป็นไปตาม ที่กฎหมายบัญญัติ แต่ยังไงก็แล้วแต่กฎหมายบัญญัตินี้เป็นเรื่องที่ มันใช้เวลานาน มันควรจะมาใกล้ๆกันหรือพร้อมกันกับการแก้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตเสนอ แล้วแต่ท่าน กรรมาธิการนะฮะว่า วิธีการตรวจ ที่ผมขออนุญาตท่านประธานนะฮะที่เมื่อกี้ผมคำว่าใช้ดุลพินิจเนี่ยไม่ใช่ดุลพินิจในเรื่องของการลงในใบสด43อย่างเดียว เป็นเรื่องของดุลยพินิจในการตรวจเลยครับ ดุลยพินิจในการตรวจของหน่วยเกณฑ์ทหารต่างๆนั้นเป็นดุลยพินิจที่หลากหลาย ทุกจังหวัดไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่ทราบว่าคำสั่งระดับเหนือที่จะบอกว่าให้การตรวจเพศสภาพเนี่ยใช้วิธีการตรวจอย่างไร ผมเผชิญด้วยตัวเองและผมก็มีความอิหลักอิเหลือและมีความสงสารเศร้าสลด หดหู่ วิธีการคือ การเข้าไปคือน้องเขาจะบอกว่าเขาผ่ามาแล้ว เสียงเขาก็ค่อนไปทางนั้นแหละครับแต่ว่าบอกว่าผ่ามาแล้วเนี่ย ดุลยพินิจที่ว่าเนี่ย คือการล้อมคอก เหมือนกับไม่ใช่คอกที่เราจะให้แพทย์เข้าไปตรวจ เข้าไปแล้วเนี่ย น้องมีหน้าที่ที่จะถกกางเกงลง ถกกางเกงลง เพื่อให้แพทย์เนี่ยตรวจว่าที่บอกว่าไปผ่าตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยจริงหรือไม่ ท่านประธานครับ มีเรื่องที่ผมพูดได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าลามกอนาจารหรือเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเพราะมันเป็นการตรวจเพศสภาพที่เกิดขึ้นจริงในประสบการณ์ในชีวิตผมเมื่อ30 ปีที่แล้ว คือการตรวจนั้น วิธีการคือเข้าไปในคอก ประมาณ1 เมตรคูณ1 เมตรแล้วยื่นหน้าดู วิธีการที่เห็นที่น้องเขาทำคือการยืนหนีบ ผมพูดนี้ไม่หยาบเลยนะครับยืนหนีบอวัยวะเพศ การยืนหนีบอวัยวะเพศเมื่อมองโดย โดยเขาเรียกว่าโดยผ่านแล้วเนี่ยเสมือนว่าน้องเข้าไปผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้ว โอเคถ้าอย่างนั้นผ่าเลยถ้าแพทย์ไม่มีความพิถีพิถัน เพราะมันไม่เห็นแล้ว นั่นคือการผ่านว่าสภาพร่างกายไม่เป็นเหมือนสภาพเพศสภาพตามที่ท่านประธานว่า แต่ทันทีที่บอกให้น้องเขา ใส่กางเกงน้องเขาจะต้องก้มลงไปเพื่อดึงกางเกงขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือที่น้องเขาบอกว่าผ่าตัดทิ้งไปแล้วเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาภายหลัง แสดงว่าจิตสำนึกของน้องเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะแสดงให้เห็นเพศสภาพที่แท้จริงของเขาจริงๆ เป็นสภาพที่น่าสงสารเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไปแก้กฎหมายไปแก้พรบเพียงแต่ออกระเบียบกฎเกณฑ์กติกาอะไรที่เป็น สากลที่เป็นมาตรฐานที่คำนึงถึงสิทธิ มนุษยชน ว่าน้องเขาควรจะรับการตรวจที่มีความเหมาะสมยิ่งกว่านั้น มีวิธีการเยอะแยะครับในรายละเอียดให้เวลาผมเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยมันเป็นสภาพที่สามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องไปแก้กฎหมายสามารถทำได้เลยพรุ่งนี้ก็ทำได้เลยครับออกคำสั่งออกระเบียบมาว่าวิธีการตรวจเพศสภาพควรจะตรวจอย่างไรขอบคุณท่านประธานครับ